วันนี้คนเยอะนะครับ
วันนี้ก็เยอะแล้วครับพี่
แล้วที่ผมเอามาเนี่ยมันจะแจกพอไหม ใช้ป่ะมึงอ่ะ
มีเยอะแล้ว
อันนี้อันนี้ให้ผู้ชายใช้อ่ะ ของผู้ชายอันนี้ของผู้ชาย
พี่แกจะไปใช้กับใคร
ผมไม่มีแฟนครับ ไม่มีแฟน
ไม่ต้องการพี่
ไม่ไม่มีแฟนเดี๋ยวเอานี้ไปใช้ใช้
โอ้โห
นี่เลย
ขอบคุณมากครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผม เอ่อก็วันนี้นะฮะเราจะทำคลิปที่ ออกจะแบบแปลกนิดนึงคือผมจะเอาของไปแจกที่ สวนลุมนะครับเป็นแหล่งรวมตัวของ biker นะตอนนี้นะครับในเมืองนะฮะก็อยากรู้ว่าเอาไปแจกอะไรหรือ <laughs> เอาไปแจกอะไรอยากรู้ว่าผมไปแจกอะไรก็เดี๋ยวรอดูแต่คือต้องบอกก่อนถ้าคลิปนี้ใคร ใครใครเห็นต้นคลิปแล้วแบบรับไม่ได้ก็กดปิดเลยนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะบอกท่านผู้ชมก่อนเลยแล้วกันว่าผมไปแจกอะไรนะครับคือผมจะไปแจกเป็น เป็นสมุนไพรครับเกี่ยวกับของผู้ชายนะครับก็คือ สำหรับใครที่เหนื่อยล้าอย่างนี้ดีกว่าใครที่เหนื่อยล้าก็ มันเป็น ทำให้เราแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรผมอธิบายไม่ถูกว่ะถ้าแบบภาษาสุภาพมันเรียกเรียกยากอ่ะ เออคือแบบอึดทนนานอ่ะเอางี้ดีกว่า ถ้าใช้แล้วมันจะอึดทนนานนะครับเบิ้ลต่อสองรอบสามรอบก็ก็ได้อยู่นะฮะจากที่ว่าแบบเออรอบเดียวอะไรเงี้ยแต่คือทีนี้ผมจะหลอกทุกคนว่าแบบ มันคือถุงยางเว้ย จะดูว่าแบบใครที่รับไปเนี่ยคือ คือคุณเนี่ยรับถุงยางจากผมไปเนี่ยดูดิว่าเขาจะกล้ารับหรือเปล่าแต่จริงๆคือมันคือสมุนไพรนะครับ เป็นแบบว่าทำให้เรา บอกยากว่ะเออเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็มีเสื้อขายแล้วนะครับเป็นเสื้อของเรานะฮะ Wheel Addict นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะฮะ ก็ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับล็อตแรกคือที่ลงคลิปเนี้ยล็อตแรกก็ได้ส่งไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามไซส์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะดูให้นะฮะราคาห้าร้อยห้าสิบบาทสามารถทักเข้ามาใน inbox Fanpage ได้เลยถ้าใครสนใจส่วนสติกเกอร์ก็ยังมีอยู่นะครับผม ยังไงก็ถ้าใครชอบช่องของเรานะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนไว้ด้วยนะครับ Wheel Addict ของเราเองครับ เพื่อนๆลองเสนอมาได้นะครับผมว่าแบบอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนหรือว่าแบบ ให้ไปทำอะไรรีวิวรถแบบไหนลองลองเสนอมาได้เลยในคอมเมนต์นี้นะครับถ้าใคร อยากจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยเดี๋ยวผมจะไล่อ่านนะฮะ
พอดีเห็นในกลุ่มบอกกันว่าแบบตอนนี้สวนลุมห้ามเข้าอ่ะเข้าได้แล้วคนเยอะเชีย ก็ใกล้จะถึงสวนลุมแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปแจกอะไรนะครับ ผมรับรองว่าแบบ รู้เรื่องอ่ะ ยางผมมันแข็งๆไงไม่รู้นะ รู้สึกแบบแข็งๆ โอ้ย คนเยอะจัดเลย ของเที่ยวมาแจกพอไหมเนี่ย ไหนวะ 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 ที่ไหนวะไอ้ยี่อยู่ไหนวะ โอเคครับ วันนี้คนเยอะนะครับ
วันนี้ก็เยอะแล้วนะพี่
แล้วที่ผมเอามาเนี่ยมันจะแจกพอไหม
พอไหมมันเท่าไหร่ล่ะครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่อะไร
เฮ้ย
เลย
ไม่ให้ดู เอาเปล่ามึงใช้เปล่า
มันมีเต็ม
เอาถือดิ
อะไร
ใช้เปล่ามึงอ่ะ
มีเยอะแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อย่าหลอกเล่น
เออ
คืออะไรวะ
ถุงยางครับ
อะไรวะ ถุงยาง
ถุงยาง ถุงยางจริงๆนี่เดี๋ยวใช้ๆนี่เอาเสร็จก็เดี๋ยวไปต่อเลยนะ
ถุงยางจริง
เอาไหมครับพี่เจต
ครับ
ใช้ไหมอ่ะ
เอาพี่
พี่ใช้เหรอ
ไม่ครับ ของพี่ซูมเอาหมดเหรอครับ
ใครใครเอาอะไรบ้างใครใครมีแฟนบ้างครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ ผมไม่มีแฟนครับ
ไม่มีแฟน
ไม่ต้องการพี่
ไม่มีแฟนเดี๋ยวเอานี้ไปใช้ใช้
โอ้โห
นี่เลย
ขอบคุณมากครับ
อันนี้นี่เอาไปคนละอันคนละอัน เนี่ยเนี่ย
พี่ถุงยางทำไมมันเล็กจังครับ
เทพเจ้าลงผมขอส่งได้ไหมครับ
ผมไม่มีแฟนครับ
ไม่มีอ่าไหนบอกไม่มีแฟนไหนบอกไม่มีแฟน
รู้อยู่รู้อยู่มันคืออะไรวะ
ได้เอาไหมครับ โคลานโคลาน มียังครับได้ยังครับ เอาไหมไม่เอาอ่ะ เอาไหมได้ยัง
ทำไมพี่ได้สองอันนะได้สองอันนะ
ฮะ พี่จะเอาไปทำอะไร
เอากูเห็นแจกก็เลยมาเอาไง
อ๋อ เอาไป
อันนี้ใช้ยัง
สวัสดีครับ ให้ครับผม เอาไหมฮะ
มันคืออะไรอ่ะพี่
นี่ครับยาครับผม
ย
ยายาโดบยาโดบ
อ่ะลงเฟซไหมพี่ลงเฟซไหม
อ่ะลงเฟซเลยครับลงเฟซเลย
ผมยังงงพี่รับผมได้
สิ่งดีใช่เลยสวัสดีครับพี่ได้ยังพี่ อันนี้อันนี้ให้ผู้ชายใช้อ่ะ ของผู้ชายอันนี้ของผู้ชาย
พี่แกจะไปใช้กับใครเนี่ย
ยาไงยาเอ่อไว้แบบ ตอนแบบ
มันทนไหม
ทนทนทนลองดู อ่านี่ครับพี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เอาไหมครับพี่ ยาครับ
ไม่มียาเลย
ยาปึงปังพี่
ไม่มีคนใช้อะเด็ก
เอ้า
หายใช้เด็ก
พี่พี่ไม่มีคนใช้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขับมอไซค์เนี่ยพี่วนรอบเอาเลย
ไม่มีตังค์
นี่ครับพี่ให้เอาไหม
มาแจกครับ
โอ้เอาหลายอันนะเนี่ยเอาหลายอัน ลูกอมครับลูกอม
ลูกอมลูกอม
ใช้ ใช้ไหมครับ
ขอเยอะๆได้ไหม
เดี๋ยวเผื่อคนอื่นด้วยเผื่อคนอื่นด้วย
ดูเขาพูดขอเยอะๆ
เผื่อคนอื่นด้วย
ขอเยอะๆขอเยอะ
เอาไปเอาไปแบ่งกัน
เอ้าลูกอมหมดเนี่ย
เออกินเลยพี่
ยาปึงปังใครลองลองใช้ดู
ถ้าใช้ดีซื้อได้ที่ไหนครับ
นี่ครับ search เลยครับ Doriz
ขายเองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ขายเขาฝากมา
พี่ซูมครับจะจะมีลูกก็งานนี้นะครับผมว่า
<laughs> พี่แบงค์ใช้แล้วรีวิวให้ดูด้วยนะ
เห็นไอ้วิเคยซื้อไปอยู่กล่องละสี่ห้าร้อย
ใช่เหรอยี่ห้อนี้เหรอ Doriz นะฮะ มันกินแล้วมันทำไมนะ
เบิ้ลต่อไม่ต้องรอแข็งเลย
เบิ้ลต่อแข็งตลอดเวลาอ๋อจัดไปวันนี้เอามาแจกที่สวนลุมนะครับต้องขอบคุณ Doriz จริงๆเดี๋ยวยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมช่องของเรา Wheel Addict นะฮะ แล้วเดี๋ยวยังไงกดกระดิ่งให้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับผม
ที่อยู่ไหนอะ
อะไรนะ
ทั้งถุงที่ไปไหนอะถุงพี่อะ
ให้ไปแล้วหมดแล้ว
คือกะนึกว่าเหลือเยอะๆเอาไปโชว์เพราะว่าได้มาทั้งถุงเลย
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
ผมไม่มีแฟนครับ
ไม่มีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ